นกหลิ่วครับ อืม ลองเดินเข้าไปต่อดูฮะ มาใกล้ๆแล้วครับ อืมริวเลย ขันอยู่ตรงต้น เพแกครับปลิดไม้นี่ เดี๋ยวลองต่อดูครับ สักครู่ครับสักครู่ ตอนนี้เจ้าลั่นขึ้นไปที่เรียบร้อยแล้วครับ มันบินออกไปนู่นละ ต้นมะขามเนาะ บินกลับมาแล้วครับ ไงนี่ครับ เจ้าลั่นอยู่ตรงนี้ เจ้าลั่นคูครับ นะฮะนกปลาก็คูแล้วครับ ระยะหวังผลแล้วครับ นั่นครับเรียบร้อยครับ เฮ้ย เรียบร้อยครับเรียบร้อย กว่าจะลงมาได้โคตรนานเลย นี่ ติดไปเรียบร้อยใส่หัวเสานี่ อารมณ์ดีด้วยตัวนี้ นี่ เอา โอ้โหรู้ตาหน้าต่อตาเลยครับ อะไรเนี่ย โอ้โห จบเลย โอ้โหรอบสองนี่บักเข้าแล้วแบบนี้โอ้โหอย่างเซ็งอ่ะ เนี่ยมาขายอยู่ต้น โอ้ก็หันดิ้นดิ้นสองสามทีแล้วครับ หลุดออกไปเฉยเลย โอ้ยเดี๋ยวลงมาดูฮะ ลงมาแล้วครับ โอ้ยหลุดได้ยังไงนะครับเนี่ย มันก็ปิดสนิทดีนะครับ โอ้โหบุญออกไปหน้าแต่เฉยเลย ตอนหน้าต่อแต่แล้วครับรอบนี้ โอ้ยริวสิงม่วนด้วย คารมดี โอ้อีกรอบนี้คงจะมาเข้าแล้วครับ อืม อืม โอ้โห สิงเลยจะลั่น อดเลย โอ้เนี่ยปิดสนิทดีนะครับไม่ได้แอร์นะครับ ถ้าแอร์ยังพอว่าครับนี่ปิดสนิทแบบนี้เลยเนี่ย โอ้ ขามจริงๆนกเรือตัวนี้ โอ้ยเซ็งเลยเซ็งเลย จะเข้าก็เข้า มาสุดท้ายละ ไม่เข้าก็จะกลับบ้านละ มีแต่นกเหนียวๆช่วงนี้ ไม้ก่อนหน้านี้ก็ตีพลาดไป ไม่ได้ตีพลาดแล้วตี ตีติดแล้วครับ แต่หลุดออกไปอยู่ ตีติดแล้วแต่ก็ยังหลุดออกไปได้ครับตัวเลี้ยวเมื่อกี้ โอ้ยอย่างเซ็งเลย ติดไปแล้วครับ โอ้โห มีคนโทรมาพอดีครับ นั่นมาอีกตัวละ เอา สักครู่ครับสักครู่ใส่ตัวซุ่มก่อน ติดไปแล้วตัวแล้วครับ พอดีมีคนโทรมานะครับ ไอตัวที่ติดก่อนแล้วก็มาแบบเงียบๆนะครับ บ่ฮือบ่อื้อเลย ไอ้ตัวผู้แล้วครับที่ติดก่อนนะ ไอตัวที่มาทีหลังนี่ไอตัวเมียละ ดิ้นกำเดียวดิ้นแป๊บเดียวครับ หลุดออกไปอีกหรือเปล่าเนี่ย แน่นะ ผมว่าซาจะซ้ำรอยติดต่อกับสองรอบนี่ ไม่น่าจะใช่นะที่มนุษย์ ที่ไอตัวเลี้ยวหลุดคือฝั่งนู้นนะครับ ไม่น่าจะหลุดแล้วนี่ ติดอยู่นั่นแหละ แต่อีกตัวมันคือบื้อเลย ตัวเมียหรือเปล่าครับอีกตัวนี้ โอ้ยไม่ได้เห็นช็อตโดดแล้วครับ โอ้ยอย่างเซ็งเลยเนี่ย ตลอดเลยครับ คนชอบโทรมาตอนนกจะโดดเนี่ย จะปวดโหมดการบินตลอดก็บ่ได้นะครับ ถ้าเกิด มีคนมาติดต่องานก็จะเสียโอกาสนะครับ เลยต้องเปิดโทรศัพท์ไว้ตลอดนะครับ ไอ้ที่ติดคอกันน่าจะตัวตัวผู้ฮะตัวที่ตามมาตัวเมียครับ บ่หือบ่อือฮะ ตัวที่ติดก่อนนะก็ ไม่ได้ยินเสียงกันนะครับโดดไปโดดมาโดดไปโดดมาก็ บาบเลยครับ เซ็งเซ็ง วันนี้ไม่ได้ช็อตสวยๆเลย สวยอยู่ช็อตเดียวแล้วครับตัวริวบินออกไปแล้วครับ <laughs> อันนี้ก็ได้อะไรกับบลูนี่ ลงมาดูครับ ลงมาแล้วครับ ตะไคร้ลู่มาเลยครับนี่ โอ้ยติดตัวเดียวทำไมมันติดแบบนี้ครับ มันลู่มายังไงตะไคร้ เชือกผมขาดหรือเปล่าเนี่ย โอ้จริงด้วยครับเชือกรุด เชือกที่ล้างไว้มันรุดครับ ทำให้ตะไคร้มัน ลู่มาแบบนี้เลย ออกยากเลยทีนี้ พันลุงตุงนางเลย มาแบบเงียบๆด้วยตัวนี้ แต่บัวโคตรเต็มเลย ปากใหญ่ แต่สร้อยแปลกๆครับ ดูนี่ มันเป็นอะไรของมันครับ เนี่ย สร้อยแบบ ม้วนๆยังไงก็ไม่รู้ แข้งขาใหญ่ดี สวยฮะ เดี๋ยวมาดูบัวแต้มครับ นี่ดูฮะ โคตรโคตรของบัวแต้มเลยเนี่ย แต้มยันหางครับดู ชัดเจนนะฮะ นี่ โอ้โหอะไรจะแต้มขนาดนี้ดูแต้มยันหางครับนี่ดูฮะ หางขาวแต้มหมดตัวบอกค่อยใหญ่ครับตัวนี้ หางหรือขี้เส้นเนี่ย ให้มันน้อยจัง หนึ่ง โอ้สงสัยจะถ่ายครับนับไม่ได้นับยากเลย สามสี่ห้า ใช่ไหมเนี่ย หก เจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ด ให้มันนับได้สิบเอ็ดเซนนับยากครับจังมัน บัวแต้มดีครับเก็บไปก่อน แต่สร้อยคอแปลกๆหน่อย เนี่ย มันเป็นอะไรเนี่ยตรงเนี้ย ทำมันม้วนๆนะครับเหมือนมันขดๆก้นหอยเนี่ย ดูฮะ สร้อยคอแปลกดี เป็นเพราะอะไรกับรู้ครับนี่ น่าจะโดนเหยี่ยวตี ตรงคอตรงอะไรแล้วหลอดมาได้หรือเปล่ากับรู้ครับ แปลกๆสร้อยคอมา ฝีมือเจ้านั่นเหมือนเดิมโอ้ยเสียดายเหี้ยวไอ้ตัวริวไป ซิงเลย มันได้ตัวอะไรบรุ ปลอบใจแทนนี่ อืม น่าจะตัวผู้แหละ ตะเกียบชิด ฝากกดไลค์กดแชร์ครับกด subscribe ช่องตอนไข่ลำพูนนะขอบคุณครับ